โรงเรียนสามพร้าววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ตั้งอยู่ที่ 550 หมู่ 2 ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายณัฐพล ฉิมนันท์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางกนิษฐา พฤกษาโคตร ปัจจุบัน โรงเรียนสามพร้าววิทยา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 482 คน โดยเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 332 คน และเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 150 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 33 คน โดยแบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน 24 คน ลูกจ้างจำนวน 9 คน การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งด้านการบริหารสถานศึกษา และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนสามพร้าววิทยา ได้ดำเนินการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และนำผลการดำเนินงานในปีการศึกษา 2565 ผ่านกระบวนการร่วมมือกันระหว่างผู้บริหาร คณะครู ชุมชน และผู้มีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ถึงปีการศึกษา 2570 ที่สอดคล้องกับนโยบายของต้นสังกัด และได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาสถานศึกษาให้มีความทันสมัย มีองค์ประกอบที่ครบถ้วน คือมีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ และการวัดผลประเมินผล ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้ครูผู้สอนนำหลักสูตรสถานศึกษานี้ไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ และเป็นแนวทางการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตร เพื่อนำผลการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาต่อไป โรงเรียนมีการส่งเสริมและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นการใช้กระบวนการ Active Learning ส่งเสริมให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการสอนอย่างน้อยคนละหนึ่งวิชาต่อภาคเรียน สนับสนุนให้ครูทำการวิเคราะห์ผู้เรียน มีการออกแบบสื่อ เลือกใช้แหล่งเรียนรู้ และมีการใช้เครื่องมือการวัดผลประเมินผลตามความเหมาะสมของนักเรียน สามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนรู้ทางการศึกษาได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และมีการติดตามรายงานผลเพื่อนำไปปรับปรุง โรงเรียนสามพร้าววิทยา มีการพัฒนาระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ควบคู่กับการใช้กระบวนการ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารของโรงเรียนสามพร้าววิทยาคือ TTP Model มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยได้มีการเผยแพร่และรายงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนสามพร้าววิทยา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนสามพร้าววิทยา มีการบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากทั้งผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนสามพร้าววิทยา มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงาน โดยได้คำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยได้มีการสร้างนวัตกรรมการบริหารการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนชื่อว่า TTP Model เพื่อส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนสามพร้าววิทยา ได้มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ รวมถึงได้มีการส่งเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการบริการด้านจิตอาสา และวิชาการแก่ชุมชน ผ่านกระบวนการความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ระหว่าง นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน กรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อให้มีทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่เกิดจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาบริหารจัดการสถานศึกษา สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการติดตาม ประเมินผล และรายงานเพื่อนำผลไปปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานนิเทศ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนตามแนวคิดพหุปัญญา ให้เป็นสถานศึกษาได้คุณภาพมาตรฐานสากล โดยใช้เทคนิค PLC ภายใต้ TTP Model จากการดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพสถานศึกษา ตามประเด็นท้าทายมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ 1. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และใช้รูปแบบ Active Learning เพิ่มขึ้น 2. ครูในกลุ่มสาระเดียวกัน และครูที่สอนในระดับชั้นเดียวกัน ใช้กระบวนการ PLC ภายใต้ TTP Model ก่อให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละห้อง และร่วมกันวิจัยและวิเคราะห์ผู้เรียน ทั้งด้านพฤติกรรม และด้านการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนที่มีพฤติกรรมด้านลบจำนวนลดลง และนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น โดยสังเกตจากผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2565 เพิ่มขึ้นในทุกวิชา โดยเฉพาะผลทดสอบในวิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ การพัฒนาดังกล่าว เกิดจากการมีส่วนร่วม ความร่วมมือ และความเป็นมืออาชีพ ของบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนสามพร้าววิทยาทุกคน โดยได้นำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาสนับสนุนการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น จากการมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษาตามประเด็นท้าทาย พบว่าผู้เรียนมีคุณภาพเพิ่มขึ้นทั้งด้านวิชาการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผู้เรียนมีสมรรถนะด้านต่างๆเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเทียบเป็นปริมาณความสำเร็จแล้ว ยังถือว่าไม่ได้ตามมาตรฐานที่โรงเรียนกำหนดไว้ อาจเนื่องจากทางโรงเรียนเพิ่งใช้นวัตกรรมมาพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ซึ่งถ้านับถึงปัจจุบันยังถือว่ายังไม่ครบวงรอบของการจัดการเรียนรู้ที่จัดเป็นปีการศึกษา อย่างไรก็ตาม การใช้เทคนิคและนวัตกรรมการบริหารได้เดินมาถูกทาง จึงเห็นว่าควรดำเนินการต่อไปให้ครบวงรอบอย่างน้อยสองรอบปีการศึกษา เพื่อทราบถึงการพัฒนาที่แท้จริง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งยกระดับผู้เรียนและพัฒนาสถานศึกษาให้ได้คุณภาพมาตรฐานสากล
สหวิจิตรมั่นหมั่นศึกษา